เพชรพารวยสวัสดีพี่สุขุสุขคนกับผม ไปติดตามแนวทาง ลาวพัฒนา ของช่างคมกันเนาะพี่น้องเมื่อคืนกับพ่อเขาหรอกพี่น้องเมื่อคืนนี่รุด อุตส่าห์ตัวกันนี่ให้เป็น89ก็ยังมาออกกัน87อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี่เลขมันออกกัน87เลขล่างส่วนเลขบนนั้นออก733เลขเป่าเลขเบิ้ลส่วนมากอยากหลุดเนาะพี่น้องทุกอาจารย์ทุกสำนักอยากหลุดมาเลย ขั้นเลขมาเป่ามาเบิ้ลเนี่ย บนออก733ล่างออก87เนาะพี่น้องเนาะ เอามาตามกันมาเบิ่งกันพี่น้อง บ่ได้ไปเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ไปหาพ่อสร้างตอนนี้มาอยู่นี่ละพี่น้อง อยู่ศูนย์ฟอกไตเนาะพี่น้องเนาะ แต่คิดโทษเอาเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาของพ่อสร้าง วันพุธที่15เนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่15วันพุธที่15 68คือซื้อของสัน ช่างคมตำลาว เดี๋ยวนะพี่น้องเด้อใจเย็น ลืมให้เบิง ของช่างคมบ่เขาเด้อพี่น้องเด้อนี่ อุตส่าห์ให้กัน89นี่ไหมพี่น้องตัวกันนี่89ออก87บ่เขาเนาะพี่น้องบ่เขา ว่างวะเนาะ
ครับผม
เพื่อวางได้พอสร้างว่างปะเนาะ
ว่างว่างอยู่เฮียนล่ะ
โอ้คิดว่าขี้อันขอแนวทางลาวพัฒนาสันดอก
ไปบ่มาอันบ่
โอ้ยมาจังใด อันตอนนี้มาอยู่สว่างมาอยู่ศูนย์ฟอกไตล่ะ
โอ้เตี้ยเตี้ยครับผม
วันอังคารเด้ วันอังคารวันศุกร์ต้องมาพี่
อ๋อครับ เขียนหัวข้อยัง
อันเขียนวันที่แล้วล่ะ
ครับผม
เอาอันเลขวิ่งก่อนเนาะ
ครับครับเดี๋ยวเปิดสนดก่อน
เอาเลย
เด่นคือข่อยเจ้า จะสร้างคนแล้วมันมาสิยัง
เดี๋ยวนะครับหาสมุดอยู่
มีรายใจกันตัว
ว่าเป็นหยังครับ
อยากซื้อแต่ที่บ่บ่โอ้บ่ได้ซื้อมันบ่มีแนวมาเด้
โอเค วิ่ง4กับ5
ครับเดี๋ยว วิ่ง 4กับ5
ครับผม
โอ้ยเลขมันหลุด มีแต่เบิ้ลกับเบิ้ลเนาะ
เลขติดกับ789
เดี๋ยวเด้อ
ครับ
เดี๋ยวเด้อ เขียนผิดเลขติดเอารถ
เจมา
เลขติดตัวใดก็
789
7 8 9
ครับผม จับคู่
ขีดจวดจวดเลย จับคู่
47
4 7
48
4 8
49
หลักหา
57
คือขีบมาเบิ่นเนาะเลข
สิเพิ่นอยู่บ่เก้าสองตัว
<laughs>
58
ครับ
59
สามตัว
259
2 5 9
348
3 4 8โอ้ อันตัว348 483นี่มัน ไปจัดรัฐบาลไทยได้มื้อเช้านี่
บ่
ของพ่อสร้างเมียเบิ่งให้รัฐบาลไทย
ก็38ไว้จังไดนี่แหละครับ
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายมื้ออื่นจังสิไปซ้ำ
มื้ออื่นเดี๋ยวต้องโทรมาก่อนเด้อครับผมบ่ค่อยบ่ได้อยู่
โอ้ มื้ออื่นไปเฮ็ดงานบ่
บ่ครับมื้ออื่นว่าสิไปส่องดาวแหม
เอ้าไปหยัง
ไปเบิ่งงานส่องดาว
โอ้ มาไกลแท้บาดนี่
ไกลไปนานิดเดียวนี่
ไกลไปนาตัวไปบ้านเสี่ยงแล้วสิมาอำเภอซองดาวอีก
ครับ
เราคนที่มีฝีมือ
เน้น58กับ48ด้วยครับ
เน้น48
ครับ
58
ครับกับ348เลข3ตัว
เลข3ตัว348
และนี่หลักสี่
อันเลขวิ่งนี่เน้นตัวใดนี่เลขวิ่งนี่
หลักสี่
เลขวิ่งเน้น4เนาะ
ครับ
โอ้
ว่าง่ายติดสี่นี่จัดได้เบิด
โอ้เลข4นี่ให้จัดหนักๆเนาะ
ครับ หลักหาจัดล็อก
โอ้มืออื่นนี่ต้องมันจะขี่มาซองดาวติ
ครับเดี๋ยวต้องโทรมาหาผมก่อน
กะขี่บ่อันผ้าบ้านขี่บ่มาเส้นนี่บ่
ก็ไปหันล่ะครับแต่ว่า ถ้าผมอยู่บ้านจริงๆนะถ้าบ่ได้ไป
โอ้ครับครับครับเอา ขอขอบคุณหลายๆภาษา
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับครับ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ อันนี้คือช่างคมตำลาวคักๆเด้อพี่น้องเด้อ อย่าให้ตะเล่าวตำไหลตำเล่าวจักเทียเนี่ย บนล่างนี่ให้4กับ5เน้น4เลขติดเดือกับ7 8 9จับคู่ออกมากก็สิได้4 7 4 8 4 9 5 7 5 8 5 9เน้น48 58เน้น48 58เลข3ตัวนี่ตัวร่องนะพี่น้องเนี่ย259 348เป็นตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้เด้อถ้ามักกะจัดตะคัดกระพานได้ วันพุธที่15มกราคม2568โชคหมานกันสู้ผู้ทุกคน เอาขอให้โชคๆมันหมานในแห้งปังๆกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม